ครับสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกท่าน นะครับผมวันนี้มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆ จากวัดท่าซุงนะฮะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่มีไว้ในครอบครองนั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่น5นะฮะ สมเด็จพระพุทธสิขีสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่น5ของวัดท่าซุงนี้จัดสร้างเนื่องในงาน ฉลองสมณศักดิ์นะฮะพระภาวนากิจวิมลพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนแห่งวัดท่าซุง นะฮะชนวนมวลสารที่นำเอามาสร้างนั้นเป็นชนวนมวลสาร ของการสร้างสมเด็จพ่อองค์ปฐม นะฮะในปี 2535 แล้วก็สมเด็จพ่อองค์ปฐมจักรพรรดิ นะฮะ รูปลักษณ์ก็จะเป็นรูปลักษณ์สมเด็จพ่อองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วแห่งวัดท่าซุง นะฮะขนาดก็กำลังกระทัดรัดเหมาะสำหรับเด็กและสุภาพสตรีนะฮะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า สมเด็จองค์ปฐมนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียน ว่าวัดท่าซุงแล้วก็มียันตะกรุดเมก็คือยันสะท้อนกลับนะฮะเขียนว่าสัมปจิตชามิ นะฮะใต้ฐานจะบรรจุพระเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะแล้วก็มีอักขระยันอยู่ใต้ฐานนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ พระภาวนากิจวิมลหรือท่านเจ้าคุณอนันต์เจ้าอาวาสองค์กรแห่งวัดท่าซุงพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 3 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2555 นะฮะพุทธคุณเนี่ยก็วัดท่าซุงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีการจัดสร้างพิธีพุทธาภิเษกนั้นก็จะต้องมีการอัญเชิญองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระอริยสงฆ์อริยเจ้าผู้ประเสริฐนะฮะหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ได้บรรลุธรรมอยู่ที่วัดท่าซุงอันมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงเป็นที่สุดมาเป็นผู้พุทธาภิเษกให้ นะฮะพุทธคุณสมเด็จองค์ปฐมนั้นครอบจักรวาล สมเด็จองค์ปฐม ขึ้นชื่อว่าเป็นพระพุทธบิดานะฮะเป็นผู้ให้กำเนิดของหน่อพุทธวงศ์เป็นผู้ให้กำเนิดแก่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ดังนั้นทั่วทั้งจักรวาลโลกธาตุนั้นถ้าเอ่ยชื่อของสมเด็จพ่อองค์ปฐมนั้นทั่วทั้งจักรวาลโลกธาตุนั้นให้ความเคารพยำเกรงขั้นครามไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายไม่อาจที่จะก้ำกายได้นะสมเด็จพระองค์ปฐมพระพุทธสิกิตพลยานที่หนึ่งยังเป็นพระนามที่ มหาลาภนะฮะเป็นมหาลาภมากที่สุดนะฮะพุทธคุณก็ป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มหาลาภเมตตามหานิยมนะฮะทำให้คล่องตัว ในการดำรงส่งชีวิตนะฮะมีความเป็นสิริมงคล ไปไหนมาไหนไกลๆก็ให้ปลอดภัย นะแล้วก็เป็นมหาสะท้อนคำว่าเป็นมหาสะท้อนในที่นี้หมายถึงว่า ความตั้งใจของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการพุทธาภิเษกให้พระรุ่นนี้มี เป็นมหาสะท้อนได้ด้วยนั่นก็คือมียันตะกรุดเมอยู่ด้านหลังก็คือเป็นยันมหาสะท้อน นะอักขระว่าสัมปจิตฉามินะฮะพ่อพราหมณ์บูชาตรงมาจากตึกรับแขกวัดท่าซุง นะฮะรุ่นนี้ก็สร้างมานานแล้วฮะเมื่อปี 2555นะฮะปีนี้2567ก็12ปีโดยประมาณนะฮะพ่อพราหมณ์มีเพียงแค่2องค์ นะ ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับสุภาพสตรีแล้วก็เด็กได้เลยนะครับผมสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่น5วัดท่าซุงสนใจ แอดไลน์สอบถามมาได้ที่ ID Line เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ